ทำไมมาม่าสนุกอยู่คนเดียว
เฮ้ย ง่วงเหรอ ค่ะ เดี๋ยวเอามา นิ่งๆโอ้โหมีตบหัว
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
พวกเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ต้องขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับโครงการสีสันตะวันออกนะคะ ท่องเที่ยวห้ามติด้วยค่ะ
อ๋อวันนี้อยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
วันนี้เนี่ยเราพาเด็กๆมาสนุกสนานกันที่กิจกรรมแบบเด็กๆที่ Oasis Seaworld เลยค่ะ
อ๋อโอเอซิส ซีเวิลด์มีอะไรคะเกส
มีอะไรรู้บ้างไหม
มีปลาโลมา
อ๋อโชว์ปลาโลมาเหรอคะอ๋อแล้ววันนี้เด็กๆจะได้จับปลาโลมาด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ดีไหมคะ ดีไหมกายจะจับไหม กลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวอ่ะ
ไม่กลัวโอเคอ่ะไปเลยดีกว่า
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ตรงนี้คือบริเวณการแสดงเหรอคะหม่าม้าขา
ใช่ค่ะ คนมาเยอะมากเลย
อ๋อ โอ
วันนี้เรามาดูรอบ
้
11 โมงค่ะ
11 โมงฮะกำลังหิวเลยค่ะมีอะไรให้กินไหมคะ
กินนี่ป๊อปคอร์นค่ะ 50 บาทไม่แพงเลย
อ๋อซื้อป๊อปคอร์นมาแล้วนะ โอเคโอเคไปหาที่นั่งกายไปนั่งตรงกลางลูก <laughs>
เจษฎาสร้อยศรีธรรมนูญพงษ์วิสัยค่ะพี่เจษฎามากับใครครับมากับน้องเอกสวัสดีครับอ๋อพี่ไอรดามากับใครไอรดามากับใครอ้าวผิดเหรอไม่ผิด <laughs> พี่มากับน้องเอกเอ
เออ
พี่ธรรมนูญเราต้องมากับใครมากับน้องบุญจันทร์กับแม่โน้ตครับสวัสดีขึ้นมาสิลูกขึ้นมาฮัลโหลขึ้นมาลูกขึ้นเลย <laughs> โอ้ยทำไมไม่ขึ้นขึ้นมาเฮ้ยโอ้ยกระโดด
โอ้
เฮ้ย โอ้ อีกทีเฮ้ยโอ้
โห โอ้โหถอยหลัง
ยออกละลูกเฮ้ยเฮ้ยโยเรียบร้อย
<laughs>
บอกเลย ชาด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 ีดีดี
ทำไมมาม่าสนุกอยู่คนเดียว
เฮ้ย ง่วงเหรอ
มาดูซิว่าเอทำได้ไหมเอว่าไงลูกเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งพร้อมกระโดดเฮ้ยยบฮึดฮึดเฮ้ยยบโย
โอ้โห
เอว่าไงลูก ใจเย็นๆพร้อมอ้าวโช
โอ้โหเก่งไหมเก่งไหม
เก่ง
เก่งไหมเก่งไหม
โอ้ยเหลือเดินเลยนึกว่ากระเดือกผมเดินแล้วนะ เร็วๆเลยอ้าวพร้อม
มาแล้วพร้อมแล้ว
ครอบครัวหัวบาเตะพร้อมกัน one two
โอ้โห เตะเลยไกลฮะ
เอาส่งเลยเอาไหมเอาไหมพี่อ๋อ
เก่งมากเลยมีส่งขึ้น เออนี่เตะขึ้นแต่ไม่โดน กายเปียกเปล่า โอ้พ่นแล้ว
พี่ลงมารับน้ำผมหน่อยอ๋อ
อุ้ยอุ้ย พ่นพ่น
นำโชคนะครับพี่
โอ้โห
สตรีใดได้รับน้ำนี้จะมีแฟนหล่อบุรุษใดที่ได้รับน้ำนี้จะมีแฟนสวยแต่ถ้าพี่อยากจะถูกหวย30
โอ้โอ้
ล้านนะพี่นะพี่ต้องมารับน้ำผมครับอ้าวมหาลัยราชภัฏครับอยากจะได้แฟนสวยแฟนหล่อพี่ต้องรีบลงไปรับน้ำเลยตอนนี้ครับใครยับโอ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้พ่นน้ำใหญ่เลย
อ้าวพอพี่เขาจะลงไปรับน้ำหนูเลิกพ่นแล้วเหรอนี้ จูบนี้อีกนานโอ้ยพร้อมจูบ เฮ้ย
โอ้โห
อีกทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอเลยเฮ้ยหนูทำได้แค่นี้เองเหรอไม่ถ้าผมทำมากกว่านี้เอ
โอ้
เตะบอลครับโอ้ยเตะกันไปไหนอะลูก
เอามาคืนได้ด้วยนี่
เตะไปไหน ส่งคืนกันดีกว่าดาดีดาดีดา
โอ้โหยิงคืน <laughs>
เอามาโอ้โห สปรีดิ โชว์ โอ้ ลาชาดีดาดีดาดาพี่เขาบอกว่าสิงห์บุตรไปเก็บห่วงให้พี่หน่อยได้ไหมอ้าวเก็บก็เก็บครับผมเอิดเอิดเอ้ยโอ้ยสิงห์บุตรก็ทำได้บอกเลยไอ้ก็ถึงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยลูกขอหอมสามฟอดได้ไหมเอ้ย โอ้ย พี่ไอ้เป็นไงพี่รับไม่ได้ โอ้ย เอ้ยพ่นน้ำได้ขนาดนี้เอาสิงห์บุตรพ่นนะ ชอบให้กดไลค์ต้องให้ถึงมือพี่ตลอด เฮ้ยไม่ได้อยากเลิฟว่าให้เธอกดไลค์ใจอยากรักอ่ะขอให้ชอบใครรอให้นานเท่าไรค่อยมารักกันพอแล้วครับพอแล้วครับ <laughs> โอ้เอาเสียงจริงอะไรจริงเอร้องหน่อยลูกร้องอีกทีหนึ่งร้องดังดังฮึด อึ๊บขึ้นมา ฮ่า
ทำอะไรครับหม่าม้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับโลมา
โอ้กายกายกล้าจับปลาโลมาไหมกล้าเหรอเอาสีอะไรอ่ะเกดเอาสีอะไร สีชมพูเหรอโอ้ อ่ะเราต่อคิวรอกันเขาบอกว่าวันนี้ปลาโลมาอากาศมันร้อน
ไม่ใช่ ปลาเลยค่อนข้างตื่นเขาก็จะ
ก็เลยขอคนหนึ่งก่อนนะถ้าได้ก็3คนเลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
จะมาหาเกสไหมนะมาแล้วค่ะ
น้องกวางมูซ่าค่ะจากสัมผัสได้
เอ้ยกินมา
ที่น่ารักและแสนเชื่องนะคะ
นั่งลงเลยนะ
ขยับมาอีกน้อยหนึ่งค่ะ
เลยไม่เป็นไรลูบหัวมันลูบหัวกันไม่กล้าเหรอ <laughs> หนูกลัวเหรอ <laughs> น้องกายมาแล้ว
เครือข่ายเปลี่ยนแปลงนะคะการถ่ายรูปกับโลมาสีชมพูของเรานะคะขออนุญาตนะคะเราของงดนะคะรอบนี้นะคะถ้ารอบหน้านะคะ
มาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว หอมแก้มเลยนะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บค่ะ เอ้ย <laughs> มองกล้องมองกล้องไก่เกสตัวเก่งเลย <laughs> เอามองกล้องใหม่มองกล้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้อง <laughs> เกสมองกล้องมาหน่อยดิ <laughs> มาหอมแก้มกายบ้างหอมแก้มกายบ้าง กายเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ถ้าท่านใดนะคะไม่
มองกล้องมามองกล้องมา มองกล้อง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 กายมองกล้อง <laughs> มองกล้องลูก <laughs> กายยิ้ม <laughs> โอเค
ถ่าย ใกล้ๆขอบสระนะคะ ตอนนี้โลมาของเรามีพฤติกรรม
ก้มออกไปเองดึงน้องออกไปหน่อย
โอ้ มองกล้องเลย <laughs> ยิ้มยิ้ม เอา
กายมองกล้อง
มองกล้องไม่ต้องมองลงมาลูก เดี๋ยวไปแล้ว
ลงไปเลยลูก
เข้าไปเลย
มองมางี้
มอง กายนี่กลัว
เอาอีกไหม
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 คุณแม่ไหมคะ คุณแม่มาคุณแม่มา ตาแอนแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอื่นต่อ
ได้ครับ
มันแข็งแข็งแปลก
แข็งแข็งครับมันหอมแก้มหนูแล้วเป็นไงคะ
ไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นจับ
เป็นไงกายเล่าหน่อย
หนึบเหนียวเหนียวไงก็ไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว แม่แอนมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ เดี๋ยวเอามา นิ่งนิ่งโอ้โหมีตบหัวนิดหน่อย
เอาอีกไหมลูก
เอามา ปลาตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ไม่รู้ดิ
โอเคโอเคจุ๊บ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  ขึ้นมาแล้ว เข้าไปเลยเข้าไปเลย3คน มาแล้ว ให้กายจับบ้างให้กายจับบ้าง นั่งลงไปนั่งลงไป1 2 3มองกล้อง ไงครับ ฮะ
มันแข็ง
แข็งแข็ง มามาเป็นไง
มันเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดเพราะฉะนั้นจับก็จะแบบว่าลื่นๆอ่ะแต่ก็ไม่ได้ลื่นเป็นเมือกๆนะ
อ๋อโอเคแล้วเจ๊ล่ะ
ก็แข็งแข็งแต่ที่หนูจับที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้เป็นแบบ
อ๋อสนุกไหมคะก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ
ก็ถ้าใครมาที่ Oasis Seaworld นะคะดูโชว์จบก็สามารถถ่ายรูปกับน้องโลมาสีชมพูได้เลย
ได้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปทำกิจกรรมต่อ
ใช่ค่ะ
ดีไหมคะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะมีพาไปดูอีกนิดนึงด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนตอน
ไม่เดี๋ยวจะทำกิจกรรมต่อไงคลิปต่อไปโอเคค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย